สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคางัวอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู เช้าวันที่สิบแปดเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวันอังคารนะครับพี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาสมา ลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่งอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ มื้อนี้ราคางัวสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับอยู่ตลาดนี้นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเป็นครึมๆบดๆนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำเด้อครับพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ เท่าไหร่ล่ะครับห้อย
ของแม่แล้วตัวครับ
ของแม่บ่
ครับของอีแม่แล้วพุ่นละ
แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูก
แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับแม่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าลูกตัวผู้บ่ สามหมื่นห้า
ลูกตัวผู้แม่ตัวเมีย
แม่ตัวเมีย
สามหมื่นห้า ลูกกับตัวบักใหญ่นะครับลูกตัวบักใหญ่งามๆเลย
อืม
ลูกนี่ลูกนี่ซ้ายใดละพ่อนี่
บ่รู้ครับ
บ่รู้เนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้ในแม่ บ่มีเบอร์โทรเนาะเอาเบิ่งเอานะครับราคางัวแม่เพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับเอา นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้องใส่ห้อยของห้อยเอามาอยู่บ่ครับ
ซุ้มหัวลุนๆลิ้นๆเนี่ยนะครับ
นี่ติ
นี่ละโอ้คือคนหยองแค่มือแดดบ่ออก
สิออกแล้วคนยองกว่า
ครับแม่
เท่าไหร่ครับนี่แม่สาวนี่
คู่นี่อยากได้สามหมื่นห้าห้าร้อยครับ
คู่นี่สามหมื่นห้าห้าร้อยเนาะ
แม่นครับนั่น
สามหมื่นห้าห้าร้อยนะครับคู่เนาะ
แม่นั่ง
แม่นางนะครับพี่น้อง แม่นางนะครับ
ต่อรองได้ไม่ไกลส่งให้พร้อม
ลัก ครับ มีคมเดียวนี่
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์สามหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าสามครับ
ศูนย์
ท็อปครับผม
ห้อยท็อปเนาะ
ครับ
โชคโชคกันมานครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
อันแม่นี่เท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
แค่นี้สิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อยนะครับแม่สาวเงาหางใหญ่ๆนะครับหางเป็นพวก สิบห้าห้าร้อยนะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัว ท้าย ช่วงท้าย ลำตัวนะครับแข้งขา นะครับสิบห้าห้าร้อยเนาะ สิบห้าห้าร้อยแล้วตัวผู้นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผู้เจ้าของเพิ่นอยู่ใส่บุเพิ่นว่าสามหมื่นกว่าว่าซั่น
สามหมื่นกว่าตัวผู้นี่เนาะ มีตัวเดียวบ่ของห้อย
ผมมันมันน้อยแน่ล่ะ
โอ้ซุ้มนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
นี่ว่าหมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อยนะครับ มีสองตัวนี้เนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์เก้าสองเก้าแปดศูนย์
ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สี่หกสองศูนย์
สี่หกสองศูนย์
ครับห้อยสมสีชมพู
ห้อยสมสีชมพู โชคโชคกันหมานครับ
ครับผม
เอาห้อยของห้อยบ่ครับ
อันนี้งวเนี่ยดอก
งวดน้อยราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สาวเก้าจ้ะ
สองหมื่นเก้าโอ้สูงหลายไปไหนล่ะนี่
ไม่ร้อยห้าสิบนั่นติพี่
ร้อยห้าสิบเนาะงัวเนื้อ ยังบ่ทันท้อง
บัวจ้า
งัวเนื้อนะครับพี่น้องแม่บักใหญ่นะครับ อันนี้เด้
นี่กันเนื้อคือกันจ้ะ
เท่าไหร่ครับนี่
นี่สาวแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับแม่บักใหญ่ป้าดโถเป็นงัวเนื้อนะครับพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยราคา มันซ้ำนี่เด้เนาะนะครับพี่น้องมีสองตัวนี่บ่เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้าจ้ะ
หนึ่งสี่ห้าเก้า
จ้า ห้อยเพิกจ้ะ
ห้อยเพิกมาแต่บ้านไหนเนาะ
มาแต่สีชมพูจ้ะ
สีชมพูเอาโชคๆกันมาครับ
จ้า
อันนี้แม่สาวนี่ ของพ่อบอก
แม่นแม่สาว
ของพ่อเนาะ
จ้ะ
ของพ่อโอ้แม่นี่จัดว่างามครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆสองหมื่นสามห้าร้อยนะครับ
เช่าเช่าสามห้าร้อย แม่นสองหมื่นสามห้าร้อย
เพิ่นเป็นสายใดเนาะพ่อ
บามันนี่ล่ะบามันลูก
บามันเนาะ
ลูกของอันอย่างไรซีไว้
ลูกของ ซี วาย นะครับพี่น้อง ซี วาย ลูกของ ซี วาย นะครับ
นี่แม่นี่แม่นี่
เงา เงาหางใหญ่ๆเท่าใดก็พ่อแม่นี่
ห้องไว้สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันป้านแม่บักใหญ่ครับพี่น้อง
ราคาห้องลดได้อีกอยู่
ราคาห้องลดได้เนาะ
เนี่ย
นะครับเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายเบิ่งเงาหางนะครับพี่น้องลำโตนะครับ ลำโตนะครับ ยาวครับเบิ่งหน้านะครับเบิ่งหน้าตา นะครับพี่น้อง สีช้ำๆนะครับพี่น้องช่วงท้ายช่วงหาง อันนี้ใช่ครับ
นั่นอีแม่นั่น
อันนี้แม่ลูกว่าแม่นบ่
อันนี้แม่นี่แม่ของแม่ตัวนี้นี่ลูกน้องตัวน้องมันนี่
อ๋อลูกลูกตัวนี้เนาะ ลูกเพิ่นเป็นลูกของตัวใด
ลูกนี่มันเป็นทับ
ลูก
พ่อพันธุ์
ลูกลูกแม่นี่เห็นบ่
ลูกแม่นี่ตัวนี้ก็ลูกแม่นี่
อ๋อครับอ่ะ
สายซีไว้นี่สายซีไว้มันสีดังนี่
สายซีไว้มันสีด่างเนาะ
แม่มันดังอยู่ข้อ
สีด่างอยู่ข้อแม่นบ่พ่อสายซีไว้
อันนั้นก็แม่นกันกัน
ลูกตัวผู้นี่แม่นี่โคมนี่เท่าใดครับนี่
สองหมื่นสามห้องแล้วก็
สองหมื่นสามราคาห้องนะครับ
ตัวนั้นสองหมื่นสองตัวนั้น
แม่นี่สิสูงหลายปานใดพ่อ
เอ๊ะโมแน่ใจว่า
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ประมาณประมาณนี้แหละโมแน่ใจ
ร้อยสามสิบห้าบ่ ประมาณนี้
ประมาณนี้
ลูกเพิ่นลูกที่ใดครับ
เป็นลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะครับ
นี่ลูกตัวแรกนี่ตัวสอง
อ๋อครับเบิ่งลูก
ตัวนั้นก็ทับตัว
ครับครับโตมานะครับเบิ่งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นโอ้นะครับพี่น้องสีแดงๆฉ่ำๆนะครับ ครับเบิ่งแม่เพิ่นนะครับ แล้วแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
ห้องไว้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเหมือนกันเนาะ
สองหมื่นสองสองหมื่นสอง
โอ้สองหมื่นสองราคาห้องต่อรองได้อีกเนาะ
สองหมื่นสอง ต่อรองได้อยู่
ครับสายซีไว้คือกันบ่พ่อ
แม่นสายที่ไว้
สายซีไว้นะครับสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะนี่เนาะ
สามสิบห้าซ้ำนี่แหละ
อายุประมาณจักปีพ่อนี่
นี่มันก็จะปีเศษๆนี่แหละ
ปีเศษๆนะครับพี่น้องสองหมื่นสามต่อรองได้อีกนะครับเบื้องหน้าตา เบื้องแข้งขาลำตัวนะครับลำตัว ช่วงท้ายนะครับพี่น้อง ช่วงท้ายช่วงเงาหาง นะครับพี่น้องเบื้อง เอา เอามา สี่ตัวเนาะ
ครับยังว่าไหนขาย
เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
สามสามหกสอง
สามสามหกสอง
พ่อห้อยว่านบ้านข้อ
พ่อห้อยว่อนบ้านข้อ
โน่นสัง
โน่นสังเนาะ พ่อเอา พ่อโชคโชคกันหมานครับพ่อ เอา สวัสดีครับพ่อ
ครับ
อันนี้แม่นี่
เจ็ดเจ็ดพันห้าบ่ให้ต่อ
เจ็ดพันห้าเนาะ
เออบ่ให้ต่อ
บ่ให้ต่อ
เออ
สิมีผู้ซื้อบ่ล่ะพ่อบ่ให้ต่อ
บ่มีผู้ซื้อก็เลี้ยงขันอ้วนมาได้สิบเอ็ด
<laughs> ครับเอา
เออ
เจ็ดพันห้า
เออ
เอา
สามอาทิตย์อ้วนหลังปูดเติดเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เบิ่งเอานะครับพี่น้องเจ็ดพันห้านะพ่อเนาะ
เออ เจ็ดพันห้าบ่ให้ต่อ
เจ็ดพันห้าลำโตขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
เออ เนี่ย
ครับ
บ่
เอาใส่อีก
เอา คู่นี่เด้
คู่นี่นี่เท่าไหร่พ่อ
เออตัวละหมื่นคู่เนี่ย
ตัวละหนึ่งหมื่นบาทนะครับเป็นแม่สาวน้อยเนาะ
เออ แม่สาวน้อย
อายุประมาณจากปี
อายุประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะครับพี่น้องเบิ้งลำโตช่วงท้ายเงาหาง
เออ อืม
นะครับพี่น้องลำโตดี
เออ
นะครับ คู่นี่ตัวละหนึ่งหมื่นบาท
ตัวละหนึ่งหมื่น
ตัวละหนึ่งหมื่นบาทมีเท่านี้บ่พ่อ
เออ นี่เท่านี้ละ
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
เออศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เออหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์สามนะ
เจ็ดสี่ศูนย์สาม
เออนายห้อยซี่เข้า
นายห้อยนะครับพี่น้อง
นายห้อยซี่เข้า
นะครับพี่น้องนายห้อย นะ อยู่นี่บ่อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนี่บ่พ่อ
เออเพื่อที่เลี้ยง
ครับเอาพ่อโชคโชคกันหมานกันหมานพ่อ ห้อย
หลายพูด
ตัวละเท่าไหร่ครับนี่
เอาที่สั้นที่ถามตัวนั่นให้ด้วยเนาะ
ฮะ
ตัวนั่นก็ซื้อสองพันสองอ่ะ
เท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
แม่สาวอันหมื่นเจ็ดห้าร้อยจ้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
แม่นจ้า
อันงัวสายใดนอนนี่
บามันจ้า
บามั่นนะครับอายุประมาณจักเดือนแล้วครับ
ประมาณปีปี
จะบอกคิวไป
ปีกว่า
แม่นจ้าปี
ปีกว่านะครับช่วงท้ายเงาหาง นะครับนมสีเต้าผิวดีเนาะนะครับช่วงท้ายเงาหางใหญ่ๆนะครับสี
แดงแป๊บนึง
สี แดงฉ่ำๆนะครับแม่นั่นเท่าไหร่ครับ
แม่นั่นแต่จ้า
แม่แม่นี่แหละแม่
หมื่นเจ็ดคือกันจ้า
ตัวนี้หมื่นเจ็ดเนาะ
แม่นจ้าหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท หูยาวเนาะหูยาวนะครับ แข้งขานะครับพี่น้อง ช่วงท้าย นะครับแข้งขาหลังใหญ่ๆนะครับตัวนี้น้อยนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวน้อยๆสี่พันจ้ะ
ตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้จ้ะเอ้ยตัวแม่จ้ะ
ตัวเมียสี่พันบาทเนาะ
จ้ะตัวนี้
สี่พันบาทต่อรองได้อีก ตัว
พร้อมส่งอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ส่งไกลจ้ะเพราะว่า ผ่านบ่หลาย
สี่พันบาทต่อรองได้อีกบ่
บ่ได้หลายจ้ะ
บ่ได้หลายเนาะนะครับซาลูเร่นะครับวงเจ้าเนื้อนะครับพี่น้องลำตัวตะหักนะครับลำตัวใหญ่หนา นะครับ อัน มีเท่านี้เนาะ
แม่นจ้ะพ่อ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์เก้าหกเก้าหนึ่งเจ็ด
ศูนย์เก้าหก
ห้า เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
ห้าสี่หกเก้า
ห้าสี่หกเก้า
แม่นจ้ะ
มาจากบ้านใดเนาะ
ชุมแพค่ะขอนแก่น
ชุมแพ ชุมแพขอนแก่น
แม่นจ้ะ
เอาโชคโชคกันมานครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปต่อ หัวซาลูเล่เนาะเนี่ยเนาะ
แต่ว่าฮะ
เท่าไหร่พ่อซาลูเล่ตัวนี้
ตอนนี้ตอนนี้สิบสามพันหนึ่ง
สิบสามพันนะครับซาลูเล่ตัวนี้ นะครับตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้ซาลูเล่กินเจ้าเนื้อนะครับซาลูเล่เจ้าเนื้อ
ขันอ้วนนี่เจ้าเนี่ยแท้
ครับอันตัวนั้นเดี๋ยวพ่อโค้มนั่นเดี๋ยว
เออตัวนั้นโค้มนั่นแม่กับลูกกันอยากสิบห้าพัน
แม่กับลูกนี่อยากได้สิบห้าพันนะครับพี่น้อง สิบห้าพันห้วยบ้านๆนะครับง่วบ้านๆง่วบ้านๆนะครับ ซุปนั่นเดี๋ยวพ่อ ตัวนี้หน่อยเดี๋ยว
ของไผ่บุญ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 เป็นเจ้าของคนนี้แม่นาง
อ๋อ มีเท่านี้เนาะ
เออมีตัวนี้
มีเบอร์บ่เบอร์โทรบ่
เอาเบอร์ชื่อบ่ได้ปะ
เบอร์ชื่อบ่ได้
โทรศัพท์เสียเรียกชื่อไม่เรียกแต่บุญแต่ผู้โอ้พี่
โอ้ยครับ พ่อ แม่นี่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
อุ้ยผมเอาไปสิบเจ็ดพันหนึ่งเนี่ย
สิบเจ็ดพัน
ครับ
แม่ท้องแล้วบ่ครับ
บอกผมแยกลูกเมื่อกี้เนี่ย
แยกลูกมิกกี้นี่เนาะ
ครับผมครับผม
เบิ่งสิบเจ็ดพัน นะครับแม่นะครับพี่น้อง
ลูกเมีย
ขาดน้ำเลี้ยงจะน้อยลูกตัวแม่แยกลูกขึ้นไปเนาะ
ครับ
เบิ่งช่วงท้ายนะครับเงาหางใหญ่ๆหางเป็นพวกนะครับเอามาตัวเดียวบ่พ่อ
เอามาสองตัวครับตัวคุณครับตัวนั้นเก้าพันมาท่านได้ขายนะครับ
แม่นางสาวหั่นเนาะ
ครับ
นะครับแม่นางสาวนะครับอายุประมาณจักเดือนแล้วเนาะตัว
วันที่ สิบ่ได้ ขวบเราบ่เฮ้อจะได้ขวบบ่ละ
ขวบ ขวบแล้วเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องแม่สาวสิบเจ็ดพันเนาะตัวนั้นเนาะ
ตัวตัวนั้นเก้าพัน
โอ้ตัวนั้นเก้าพันบาท
เออตัวนี้ตัวนี้เจ็ดพัน
ตัวนี้จังหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ครับผมครับผม
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
หกเก้าห้าห้า
หกเก้าห้าห้านะครับพี่น้อง
เออ อ่าเอาความสมหมาย
พอสมหมายสองตัวสนใจก็โทรเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับสี ครับ ครับสีชมพู
นะครับโชคโชคกันหมานครับ
ครับผมครับผม
นะครับแม่นี่ แม่นี่เก้าพันบาทนะครับพี่น้อง แม่สาวนะครับ ลำโต นะครับหน้าตานะครับพี่น้อง ลำโตสูงสูงสูงดีนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบ เจ็ดสามแปดนะครับพี่น้องดูเบื้องตัวต่อไป แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับพ่อ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพันห้าร้อย ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่นะครับ งัวลูกแรกนะครับพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับแม่ ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องเบิ่ง ลูกแรกนะครับเอามาคมเดียวบ่พอ
อืมมาคุ้มเดียว
คมเดียวนะครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
โทรน้ำย้ายผม
โอ้เบอร์โทรน้ำยายเนาะ เดี๋ยวไปถามเบอร์โทรน้ำยาย นะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ แม่เอามาหลายอยู่บ่ครับ เอามาคมเดียวบ่ แม่ฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้านะครับพี่น้อง ก็โทรมาหาแม่นะครับพี่น้องสนใจแม่ลูกเนาะแม่เนาะ ครับช่วยโชคกันมานครับแม่
จ้า
สวัสดีครับ อันนี้แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวท้องแล้วบ่
สามสิบเจ็ดครับแม่
ท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องสามเดือนครับ
ท้องได้สามเดือนก็พ่อได้ไว้เนาะ
ผมโตครับ
โค้มโตนะครับพี่น้องโค้มโต นะครับได้สามเดือนแล้วสูงหลายไปไหนนอนนี่
สูงร้อยหกสิบห้าบวกครับ
สูงร้อยหกสิบห้าบวกนะครับพี่น้อง ปานแม่บักใหญ่นะครับพี่น้อง
แม่ใหญ่ครับเตรียมเตรียม
แม่ใหญ่
หัวรุนธรรมชาติ
หัวโล้นนะครับเปิดไว้
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตาหน้า นะครับพี่น้องลำตัว
ลำตัวดีครับแข้งขาดี
ลำ ตัวแข้งขาดีบ่มีตำหนิ นะครับ ช่วงท้าย
นมกับบอติง
ครับนม
นมกับบอติง
นมสีเต้าครบเนาะ เบิ่งช่วงท้ายเงาหาง หางใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สามห้า
สามห้า
สี่สองหก
สี่สองหกนะครับ
อำเภอศรีบุญเรือง
อำเภอศรีบุญเรือง
ครับแองกัสตัวหนึ่งเจ็ดพันห้าครับ
อันยังก็
แองกัสเจ็ดพันห้า
แองกัสเนาะ
ครับแองกัส
แองกัสเจ็ดพันห้านะครับแองกัส แองกัสเจ็ดพันห้านะครับพี่น้อง ราคาห้องเนาะต่อรองได้นะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัวนะครับพี่น้อง งัวเนื้อเนาะงัวเนื้อนะครับ เอา ช่วยๆกันหมานครับ อันนี้ของพ่อป่ะครับ
แม่นครับ
อันนี้พ่อห้องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ของห้องไว้สาวสีหมองเอาสาวสองห้าร้อย
แม่แม่ท้องบ่
หมันครับเป็นหมัน
แม่หมันเนาะสองหมื่น
ครับ สองพันห้าหมองเอา
สองหมื่นสองพันห้า
เออหมองเอา
นะครับแม่หมัน แม่หมันนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดเนื้อหน่อยเนาะ
แมน
จัดเป็นว่าเป็นงัวเนื้อ
อืมงัวเนื้อ
นะครับพี่น้อง
งัวเนื้อน่ะ
เอามาตัวเดียวบ่ครับ
กับน้อยๆนะ
น้อยๆนี่ตัวแม่หรือตัวผู้
ทั้งผู้ทั้งแม่
ตัวผู้นี่ตัวใดเนาะตัวสี
ตัวน้อยเนาะตัวน้อย
ตัวน้อยเนาะตัวผู้เนาะนี่ตัวแม่ อันชุดนี้เท่าไหร่ครับนี่สองตัวนี่
หมองเอาสิบสองแปดร้อย
สิบสองแปดร้อยนะครับสิบสองแปดร้อยนะครับพี่น้องเอา มาเบิ่งน้ำพ่อนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
สามเก้าแปดห้า
สามเก้าแปดห้ามาแต่บ้านใดเนาะ
มาจากอำเภอหนองหินครับ
อำเภอหนองหิน
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยเนาะโอ้มาแต่จังหวัดเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับ โชคโชคกันหมานครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้มาจากโตครับมื้อนี้
วันนี้เอามาสี่โตครับ
สี่โตเนาะ
แม่ลูกโคมหนึ่งแล้วครับแม่นางสอง
อันนี้ แม่นางสองมาเริ่มแม่นี่แม่นี่นี่
ครับแม่นี่เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
เปิดไว้สองหมื่นสามพันครับ
นะ เปิดไว้สองหมื่นสามพันบาทเนาะ
ครับผม
เบิ่งช่วงท้ายเงาหางนะครับพี่น้อง
ครับ หางลามลามดีครับ
หางลำลาม
ครับ
ติดโบสถ์ด้วยเนาะ
ครับโบทครบ
โบสถ์โบสถ์ครบนะครับ
ครับผม
เบิ่งเงาหางนะครับ
ครับ
ลำโตนะครับ อ่าเบิ่ง มาเบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง หน้าตาแม่นี่นะครับพี่น้อง เอา มาเบิ่งแม่ สาวตัวนี้นะครับพี่น้อง
โอ้โหเชื่องเชื่องครับ
นะครับนี่สายใดครับนี่
อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลต
ครับผม
ลูกช็อกโกแลตนะครับ
ครับเปิดไว้
สูง เปิดไว้
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับส่วน
ครับผม
สูงประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะ
แมนครับผม
นะครับ ผสมแล้วบ่ครับนี่
ผสมแล้วครับ
ผสมได้จักเดือนแล้วเนาะ
ผสมได้สองเดือนแล้วครับผม
ได้สองเดือนแล้วเนาะรับประกัน
ผสมโตครับ รับประกันครับผม
รับประกันท้องผสมตัวนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับ
แม่สาวท้องแรกเนาะ
ครับผมแม่
รับประกันท้องนะครับ
ครับ น้ำเมือกกับคนรู้เลยครับว่าผสมพันธุ์
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับพี่น้อง
ครับนี่ครับ น้ำเมือกที่พานเรา
น้ำเมือก
มันจะขุ่นๆจังซี่แหละครับ
ถ้ามันผ่านนี่สิเป็นน้ำเมือกขุ่นๆลงมาเนาะ
แมนครับผม
ครับเอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ถ้ามันยังโมพันเนี่ยเป็นใสๆ
ครับ นี่
ใสๆคือน้ำมูก
นี่ครับพี่น้องถ้ามัน
อ่า อันนี้คือปกติ
อันผ่านคือน้ำขุ่นๆนะครับพี่น้อง
ครับผมออกสีเหลือง
เบิ่งเอาผู้อ่าเลี้ยงงัวใหม่เนาะ
ๆครับผม
ครับพี่น้องเบิ่ง นะครับลำตัวช่วงท้ายเงาหางนะครับ
ครับโอ้เชื่องดีครับ
หูเชื่องนะครับ เอามาเบิ่งโคมแม่ลูกนะครับ
ครับ
โคมแม่ลูกนี่ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง ลูกตัวผู้ลูกเพิ่นเป็นสายใดเนาะ
สายช็อกโกแลตขึ้นหลังครับ
ลูกสายช็อกโกแลตนะครับแม่สูงหลายไปไหนเนาะ
ครับผม แม่สูงกับที่บ่ร้อยสามสิบอยู่บ่ครับ
สามสิบกว่าเนาะโอ้ลำตัวยาวแม่นี่นะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ครับผม ครับผม เปิดไว้สามสามห้าร้อยครับสองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่น สามพันห้าร้อยนะครับ
ครับผม
โอ้เป็นเตาไปเลี้ยงครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ครับผม ครับผมต่อรองได้แล้วครับ
ต่อ ต่อรองได้นะครับ
รับส่งครับ
รับส่งจะกิโลครับ
ร้อยกิโลครับผม
ร้อยกิโลเนาะเบิ่ง
ครับผม
ลำตัวยาวดี
ครับผม
นะครับพี่น้องฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
หกหกแปดห้า
หกหกแปดห้า
ครับผม
เอาโชคโชคกันหมานครับ
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
ไอ้ไปยาวๆหน่อยเนี่ยเออ
เอาครับ สวัสดีครับ
แม่ลูก จ้า
อัน โคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
สิบหกห้าร้อยจ้า
สิบหกห้าร้อย
ลูกผู้
ลูกตัวผู้นะครับ เบิ่งแม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับพี่น้องสิบหกห้าร้อยเนาะ
จ้า
ครับอ่ะตัวต่อไป
โฮมนี่ ลูกงามๆนี่
โคม โคมนี่นะครับ ลูกสวยๆลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวแม่จ้า
ลูกตัวเมียป้าลูกเพิ่นงามนะครับแม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยง แต่ลูกสวยนะครับลูกสีแดงฉ่ำๆนะครับ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามนะครับโคมนี้นะครับพี่น้องโคมนี่สองหมื่นสามนะครับ เบิ้งนะครับพี่น้องลำโต โอ้สองหมื่นสามต่อรองได้เนาะ
เบิ่งลูก จ้า
มาเบิ้งกัน
เบิ่งบักตึก
เถิกนะครับ เบิ้งหัวเถิกนะครับพี่น้อง หัวผู้นะครับป้าโตบักใหญ่นะครับ โตบักใหญ่ลำโตนะครับสูงหลายปานใดล่ะครับ
บ่ทันได้บ่ได้วัดเด้อพ่อ
ร้อย
สิบ่
เจ็ดสิบกว่าเนาะ
จ้า
สายใดเนาะ บ่รู้สาย
แม่นแม่น
บ่รู้สายเบิ่งเอาครับพี่น้องเปิดไว้เท่าใดครับนี่
ห้าสิบห้าจ้า
ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้อง ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้อง เบิ่งห้าหมื่นห้า ตัวบักใหญ่ลำตัวนะครับพี่น้อง แข้งขาโอ้ใจนะครับพี่น้องพร้อมผสมได้เนาะ
จ้า
ห้าหมื่นห้าเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้า
ห้อยแมน
ห้อยแมนนะครับ โชคโชคกันหมานครับ ครับคลิปนี้มีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้อยากได้ราคางัวแม่ลูก ลูกผู้ลูก แม่นะครับพี่น้อง อ่า ก็มาเบิ่งเอาอยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำในเด้อครับพี่น้องสุดท้ายนี้สวัสดีครับ